เดี๋ยว ปิดท้ายหนึ่งตอนสั้นๆมีเวลาเหลือ7นาที control เวลาดีมากนะวันนี้ ลงตัวด้วย ก็ ในคลังหนังสือของผมนะฮะก็จะมีหนังสืออยู่หลากหลายประการแล้วก็หนึ่งในหนังสือที่ผมแบบ ถ้าเห็นอาจจะต้องเตรียมไว้เลยก็คือหนังสือที่เกี่ยวกับพ่อแม่ครูอาจารย์ครับ เมื่อเราได้มาเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าปิติ คุณทั้งหลายครับ ในหนังสือข้างกายผมตอนนี้มีหนังสือโบราณนะพิมพ์มาน่าจะตั้งแต่ปีอะไรครับ 2545 แล้วคุณหนังสืออายุ 20 กว่าปีแล้ว หนังสือชื่อว่าอารมณ์ขันหลวงพ่อคูณนะแต่งโดยอาจารย์วิราชมณีวัฒน์ผู้ล่วงลับนะฮะท่านเป็นสามีของอาจารย์สุรีพันธ์ ท่านผู้หญิงสุรีพันธ์คุณหญิงสุรีพันธ์มณีวัฒน์ ซึ่งเป็นเศรษฐีพระธาตุครับคุณทั้งหลาย อารมณ์ขันหลวงพ่อคูณเนี่ย ผมชอบนะคุณมักจะมีภาพติดตาที่เห็นภาพหลวงพ่อคูณท่านนั่งยองๆอย่างนี้นะ แล้วก็มีคนเอาเงินมาถวายท่านเยอะ ท่านก็จะเก็บแบงค์เล็กไว้แล้วคืนแบงค์ใหญ่ให้ไปต่อทุน คุณเหลือเชื่อไหม แบงค์เล็กๆที่ท่านเก็บอะ รวมเงินได้ 4,000 กว่าล้านท่านไปสร้างเป็นโรงพยาบาลเกื้อกูลประโยชน์แก่โลกเกิดเป็นรถกู้ภัยรถดับเพลิง พ่อแม่ครูอาจารย์อย่างนี้งดงามยิ่งๆคุณทั้งหลาย แม้องค์ท่านละธาตุขันธ์ไปแล้วท่านยังอุทิศกายท่านเป็นอาจารย์ใหญ่เลย คุณทั้งหลายครับ ผมจะเอาเรื่องราวที่อยู่ในหนังสือเล่มว่าอารมณ์ขันหลวงพ่อคูณมาอ่านให้คุณได้ฟัง เมื่อนึกถึงหลวงพ่อคูณครับ ก็จะมีคนไปขอให้หลวงพ่อเคาะหัววันหนึ่งเยอะมาก วันหนึ่งเป็นพันเป็นหมื่นคนนะ ช่วยให้ชาวบ้านที่อยู่รายรอบวัดเนี่ยพลอยมีรายได้ดีไปด้วย แต่มีสิ่งที่ สร้างรายได้สูงสุดให้กับชาวบ้านบริเวณวัดบ้านไร่ ไม่มีอะไรเทียบเท่ากับกำไลฮะ อันเป็นของสุดฮิตสำหรับใครมาเยี่ยมมาเยือนบรรดาทุกร้านจะมีกำไลเป็นของสวีเนียจำหน่าย ตลอดเส้นทางเข้าวัดบ้านไร่ริมถนนสองข้างผู้คนนั่งเป็นกลุ่มกระจายตลอดเส้นทางไม่ต่ำกว่า30กลุ่มชาวบ้านกำลังนั่งทำกำไลครับทำกำไลเพื่อให้แบบเป็นกำไลมงคล ซึ่งมีความเป็นมาบอกว่า ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่า คนคิดริเริ่มทำกำไลเนี่ย เป็นแม่บ้านของนายทหารท่านหนึ่งอยู่สมาคมแม่บ้านนายทหารเมืองโคราช เธอต้องการหารายได้พิเศษจึงทำกำไลขึ้นมา แล้วก็ไปนำให้หลวงพ่อตีบ้างให้หลวงพ่อเหยียบบ้างปลุกเสกบ้าง หลวงพ่อก็บอก มันก็ดีนะ ทำกำไลมันก็ดีมันไม่ขาดทุนนี่ ประโยคนี้แหละครับ หนึ่ง keyword เปิดกิจการนะ บรรดาพ่อค้าแม่ค้าอยู่แถวนั้นได้ยินคำคำนี้เข้าทำกำไลมันก็ดีนะมันไม่ขาดทุนก็เลยทำกำไลลอลิงอะนะ สร้างสรรค์รูปแบบแปลกๆใหม่ๆมาวางขายเจตนาให้ญาติโยมที่มาเยี่ยมเยือนวัดบ้านไร่ ได้ 1. ซื้อไปแล้วให้หลวงพ่อท่านเจิมให้ปลุกเสกวัตถุมงคลให้ 2 ก็เป็นของที่ระลึกจากวัดบ้านไร่ คุณทั้งหลาย จริงๆข้าวของมันก็ไม่ ได้มีวัสดุราคาอะไรแพงนะ มันก็มีลูกปัดหลากสีไหมพรมหลากสีมี เส้นยางสายใสๆเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ5 มิลวัสดุก็ออกแบบลวดลายกันไปปรากฏ บางคนก็ advance ไปเอาตะกรุดของหลวงพ่อ ไปเอารูปเหรียญหลวงพ่อแน่นอนยังไม่ได้ผ่านการทำพุทธาภิเษกอะไรนำมา ไปซื้อจากวัดมา 90 บาท ปรากฏว่าเอามาทำเป็นซีรีส์สามารถขายแบบ1ชิ้นก็ได้ขายเหมาก็มี เหมาเป็นกี่ดอกกี่ดอกเป็นหมื่นๆดอกก็มี ปรากฏว่า นอกเหนือจากสิ่งที่กล่าวมา อุปกรณ์ที่เกี่ยวเนื่องกันกรรไกรตัดสายยางตัวข้อต่อน้ำมันทำให้ปรับกำไลยาวสั้นทุกอย่างถูกพัฒนาขึ้นมา พอมีไม้พอมีเครื่องจักรพอมีน้ำยาก็ต้องมีน้ำมันจักรมาน้ำมันอัดทุกอย่างเชื่อมโยงกันหมดปรากฏว่า นี่คือคำวาจาสิทธิ์ไหมล่ะ ทำกำไรมันก็ดีนะจะได้มีกำไร ทุกคนชาวบ้านสมัยนั้นอย่างน้อยมีรายได้วันละ200 300เพราะต้นทุน มัน3บาท50 5บาท15บาท ขายกัน18บาทก็กำไรละ20บาทก็กำไร สวยแค่ไหนก็ขาย25 30ก็ขายไป กำไรนี้จึงทำให้ หลวงพ่อเนี่ย บอกว่า ถ้ามองให้เป็น อะไรก็เป็นกำไรทั้งนั้นคุณทั้งหลายครับ หลวงพ่อคูณเป็นพระที่พูดจาสั้นๆโดยภาษาที่เรียบง่ายและจริงใจ มีครั้งหนึ่ง ที่กรมสมเด็จพระเทพ <laughs> ท่านเคยได้ยินกิตติศัพท์หลวงพ่อคูณมาบ้าง ท่านก็จึงทรงแย้มพระสวนและก็รับสั่งถามโน่นถามนี่ แต่ถามจะกี่คำกี่คำหลวงพ่อนี้ก็นิ่งเฉยไม่ยอมตอบถามเท่าไหร่เท่าไหร่ ท่านก็ไม่ตอบ กรมสมเด็จพระเทพก็เลยพิศวงในจิตว่า หลวงพ่อเป็นอะไร ถามเท่าไหร่ทำไมไม่ตอบ หลวงพ่อคูณ จึงถึงเวลาพูดครับ ไอ้นี่มันห้ามไม่ให้กูพูดกับมึงอ่ะ มันว่ากูพูดไม่เพราะ <laughs> มึงถามกูเลยไม่ตอบ ไอ้นี่ไอ้นั่นนั่นคือผู้ว่าราชการจังหวัดนะเดินอยู่ตรงนั้นนะ คนเล่าให้เรื่องนี้ฟังกันมา ทั่วหัวละแห่งทุกคนจำเรื่องนี้ได้หมด ซึ่งพระองค์ท่านก็ไม่ได้ถือโทษโกรธอะไร เพราะ เจตนาของหลวงพ่อก็ท่านก็ปิดวาจาตลอดแล้วนะกรมสมเด็จพระเทพพยายามจะพูดคุยเองครับ คุณทั้งหลาย ปฏิปทาที่คนหนึ่งคนทำไว้กับโลกมนุษย์นะครับ จริงๆแล้วจิตตานุภาพของหลวงพ่อคูณนี่เป็นพระอริยเจ้าอย่างไม่ต้องสงสัย พุทธาคม จิตตานุภาพขององค์ท่านเป็นระดับพระอริยะยังไม่ต้องสงสัย แต่สิ่งที่ท่านทำนะครับ มันไม่ได้เป็นคุณวิเศษที่แปลกประหลาดเนาะเพียงแค่คำว่า ทำกำไรมันจะได้มีกำไรอ่ะ มันก็เปลี่ยนแปลงชีวิตคนได้ทั้งหมดตรงนั้น ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย เผื่อคุณทั้งหลายอาจจะหา keyword เปลี่ยนชีวิตคุณด้วยคำใดคำหนึ่ง ไม่แน่คำคำนั้นมันอาจจะรออยู่ในคืนนี้ก็ได้ หรือพรุ่งนี้เช้าก็ได้ เอาเป็นว่าก็ขอให้คุณมีสายตาแห่งปัญญามองแล้วกัน และขอให้ชีวิตทุกคน มีกำไร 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 ไม่ขาดทุนครับโมทนาสาธุการจากไลฟ์ธรรมปัญญา วงบุญคารวาสประกาศธรรม EP ที่ 1704 ปีที่ 6 ของการสร้างบารมีครับ